สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ยางขนาด 1.5 นะครับ นี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็รีวิวตัว 1.9 ไปแล้วนะครับ ไปเปิดดูในเว็บเนี่ยก็ เห็นว่าอันนี้ยังไม่มีวิดีโอนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ท่านดูนะครับ อันนี้เป็นยาง รุ่น MAXGRAPPLER นะครับ MAXGRAPPLER ของ Boom Racing นะครับ เป็นยางขนาด สำหรับใส่กับล้อ 1.55 นะครับ 1.5 ก็ตัวยางของ Boom รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นก็คือด้านในยางเนี่ยมันจะเป็นโครงนะครับ เป็นโครงยางเพื่อที่กันยางกันเวลา รถที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยแล้วเลี้ยวๆเอียงๆเนี่ย กันยางมันแบนมันล้มนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีโครงด้านในเพื่อรักษาโครงยางให้อยู่ ลักษณะรูปยางเนี่ยให้อยู่เป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ ได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ ตัว เนื้อยางเนี่ยเป็นเกกโก้นะครับ เกกโก้ก็เหมือนตุ๊กแกนะครับ ก็คือมีความเหนียวนะครับ เหมือนกับตุ๊กแกเวลาเกาะนะครับ เขาก็โฆษณาไว้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ความสูงก็คือ 90 นะครับ สูง 90 เอ้ย สูง 95 นะครับ กว้าง 30 มิลนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ 9 95 30 นะครับ เนื้อเกกโก้นะครับ เป็นเหนียวนะครับ แล้วก็นี้เนี่ยคนที่ใช้เนี่ยก็ชอบกันนะครับสำหรับยางบูมรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นนี่ไม่แน่ใจแต่ว่ารุ่นไอตัว MAXGRAPPLER เนี่ยคนชอบนะครับ แล้วก็ลักษณะดอกยางเนี่ยบนผิวดอกยางเนี่ยก็จะมีการบั้งนะครับ มีบั้งเพื่อที่จะให้ช่วยการยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ ลักษณะดอกยางก็จะอยู่สูงนะครับ จากหน้ายางผมว่าขึ้นมาประมาณสัก 2 มิลได้นะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างดอกกับดอกเนี่ย ก็มีตั้งแต่ 2 มิลบ้าง 3 มิลบ้างนะครับ ก็ เหมาะกับการที่วิ่งในพื้นที่ที่เป็นโคลนนะครับ หรือว่าเป็นทรายอะไรประมาณนี้วิ่งได้เลยนะครับ สำหรับรถที่ชอบใส่แบบยางแบบคลาสสิกนะครับ เล็กๆกันเนี่ย อันนี้ก็คือ 1.5 นะครับ MAXGRAPPLER นะครับ นี้ด้าน แก้มยางเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์เขียนนะครับว่าเป็นรุ่น MAXGRAPPLER แล้วก็ตัว ในถุงเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ ให้ด้วยนะครับ ปกติใน ยางตัวนี้เนี่ยบูมก็โฆษณาใส่อยู่ในพวกรถ LC70 นะครับ Toyota Land Cruiser นะครับ ก็ดูแล้วแบบสวยดีนะครับ มีความคลาสสิกนะครับ